Baby ฉันรักเธอเท่านั้น
สวัสดีครับ พวกเรา Jetset'er นะครับ ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับ มางานรักสร้างสรรค์สยามนะครับ วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด นี้นะครับ งานเป็นยังไงบ้างครับพี่นี่
ก็จะมีทั้งนิทรรศการนะครับ ทั้งโชว์บนเวที
อ่า
แล้วก็จะมีเอ่อการแสดงหาดูยากๆหลาย ๆ อย่างนะครับ ก็อยากให้ทุกคนมาเจอกันครับที่เก๋ๆแบบนี้นะครับ ที่เอ่อเอ่อมิวเซียมสยาม
ใช่
ครับแถวๆสนามหลวงครับ
นอกจากนั้นก็จะมีเหล่าศิลปินมากมายนะ จะมี
ใช่
Jetset'er มีลุลาพิจิกา มี Friday บอย Portrait น้องฮัมด้วยมาเจอในงานนะครับ ยังไงก็อยากให้มากันเยอะแล้วกันนะครับ มาสร้างความรักด้วยกันครับผม
ไม่อาจจะฝืน ความสวยของเธอได้ baby ต้องยอมรับอีกสักที ว่าเราโชคดีกว่าใคร